สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มิมี่จะมาสอนเล่นแอป iMovie สำหรับคนที่อยากเอาเพลงใส่เข้าไปในวิดีโอนะคะ แล้วก็แอป Video Shop ค่ะที่เน็ตไอดอลคนดังเขาชอบเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูแอป iMovie ก่อนเลยค่ะ ว่าจะทำยังไงนะคะ กดไปที่ iMovie เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปที่บวก ไหมคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปที่ตัวนี้เลยค่ะ ฟิล์มนะคะ มันจะเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่ ที่มิมี่ใช้ นี่ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะมาใส่เพลงนะคะ กดไปที่นี่เลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นสำหรับคนที่อยากใส่เพลงเต็มๆนะคะ เราก็จะกดไปที่ตัวนี้เลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ พอได้แล้วเขาก็จะมีเพลงให้เลือกนะคะ อันนี้ก็เพลงที่มันมากับแอปนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยค่ะ นี่ เอาเดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ลองเล่นทุกๆเพลงเลยนะคะ ถ้าเราชอบเพลงไหนก็ เลือกมาเลย ลองเล่นกันดูนะคะนี่ สมมุติว่าเราจะเลือกเพลงนี้นะคะ เพลงสุดท้ายเราก็กดไปที่ตัวนี้เลยค่ะ นี่ กดไปเลย มันก็จะมาขึ้นเต็มเพลงเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ลองเล่นดูเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบเพลงนี้นะคะ ก็สามารถลบได้ค่ะ กดไปที่ เพลงนะคะ แล้วก็ ลบเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากเอาเพลงของ จากเครื่องตัวเองนะคะ นี่ เราก็กดไปที่ตัวนี้ เห็นไหมคะ ที่เราเคยเซฟไว้ มิมี่ก็ไม่มีหลายเพลงก็มีแค่นี้นะคะ สมมุติว่า เรา อยากเลือกเพลง นี้นะคะ ก็กดไปเลย เลือก มันก็จะมาทั้งเพลงเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ลองเล่นดูเลยค่ะ ตอนนี้สำหรับคนที่อยากใส่หลายๆเพลงนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง มิมี่ แนะนำให้เป็น อัดไมโครโฟนเลยนะคะ นี่ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาตั้ง เพลงจากใน YouTube นะคะ ว่าเราจะเอาเพลงอะไร มิมี่ก็จะเลือกเพลงนี้นะคะ ของรีฮาน่า เพราะว่า ข้างบนมิมี่ก็กำลังจะกดเพลงของรีฮาน่านะคะ จากนั้นเราก็กดอัดเลยค่ะ 3 2 1 กดเพลงค่ะ ถ้าสมมุติเราจะหยุดตอนไหนก็ได้นะคะ เราก็สามารถกดที่ stop ได้เลยค่ะ นี่ สมมุติว่าเราหยุดตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ กดไปที่โอเคเลยนะคะ นี่ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นกัน เราจะสังเกตว่าเพลงมันจะยาวเกินไปนะคะ เราสามารถย่อส่วนได้นะคะ ย่อให้เพลงมัน สั้นลงได้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน เดี๋ยวย่อลงไปอีกนะคะ ย่อเกินไปสามารถ เพิ่มขนาดได้ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะคะ เราจะเห็นว่าวิดีโอมัน เพลงมันยาวไปนะคะ เราก็ สามารถ stop ตรงไหนก็ได้นะคะ นี่ อยาก stop ตรงนี้ เราก็กดย่อส่วนเลยค่ะ นี่ ให้เหลือเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำวิดีโอของเราให้เสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตามแบบที่เราต้องการแล้ว เราก็จะไปเซฟวิดีโอของเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดไปที่ลูกศรนี้เลยนะคะ เราก็สามารถ ดูวิดีโอของเราได้นะคะ กดไปที่ตัวนี้ เซฟได้นะคะ แล้วก็ลบคลิปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ดูคลิปที่เราทำก่อนเลยนะคะ ว่าจะออกมายังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมากดเซฟเลยค่ะ นี่กดไปที่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เลือกได้ขนาดของวิดีโอนะคะ แล้วก็เซฟเลย อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวมิมี่จะมาสอนแอปนี้ต่อเลยนะคะ Video Shop ค่ะ ที่เน็ตไอดอลชอบเล่นนะคะ กดไปที่ตัวนี้อัลบั้มค่ะ นี่ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราอยากจะมา เล่นนะคะ นี่ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ จะหานะคะว่า เราจะเริ่มเสียง stop เพลงตั้งแต่ตรงไหนนะคะ เราจะ ลองเล่นดูกันก่อน เล่นไปเรื่อยๆนะคะ มิมี่จะเอาเสียง stop เพลงไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดไปที่ตัวนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ กดไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาลองเล่นดูค่ะว่าเราจะชอบเสียงไหนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองเล่นดู ตัวนี้ นี่ มิมี่ก็จะเลือกตัวนี้นะคะ พอเราได้แบบที่เราชอบแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถ ดูเลือกได้นะคะ ว่าเราจะวางไอ้เสียงแบบนี้ตรงไหนนะคะ เสียงซอฟเพลง จะวางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูค่ะ นี่ค่ะก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมิมี่ไปทำให้หมดทั้งคลิปก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดไปที่ตัวนี้เพื่อจะเซฟงานของเรานะคะ รอแป๊บนึง พอโหลดเสร็จนะคะ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
It all comes down to this. I miss your morning kiss. I won't lie, I'm feeling it. You don't know and I miss it.
Let's rage.
Here you were, you were gonna come to me. Here you are, but you better choose carefully. 'Cause I'm capable of anything, of anything, and everything.
พอคลิปเราโอเคแล้วนะคะ เราก็จะไปเซฟ งานของเราเลยค่ะ นี่กดไปที่ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เซฟไปที่ Camera Roll นะคะ นี่ ก็รอโหลดอยู่นะคะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กดโอเคเลยนะคะ เราก็สามารถไปดูที่แฟ้มรูปภาพเราได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวมิมี่มาตอบให้ค่ะ งั้นคลิปนี้มิมี่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ